สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แคทจะมาพูดถึง continuous tense นะคะ Continuous tense มันเป็น grammar ในภาษาอังกฤษที่ต้องเติม ing เสมอ และบางครั้งคนน่าจะรู้สึกสับสนที่ทำไมเราต้องเปลี่ยนเป็น ing วันนี้แคทจะมาอธิบายนะคะ Continuous tense มันมี3 tense ที่เราจะใช้บ่อยมากคือว่า future tense, present tense, past tense เกือบลืม <laughs> Past tense นะคะ future tense, present tense, past tense แล้วมันมีอีก3 tense ที่แคทจะไม่พูดถึงวันนี้นะคะ เพราะว่ามันแบบยากขึ้นนิดนึงระดับสูงนิดนึงคุณยังไม่ต้องสนใจอันนี้ มันคือว่า future perfect continuous, present perfect continuous และ past perfect continuous แต่วันนี้เราจะแค่สนใจ future, present, past continuous. Continuous ในภาษาอังกฤษคือว่าต่อเนื่องนะคะ สิ่งที่กำลังเป็นกำลังทำกำลังเกิดขึ้น แคทพยายามจำไว้เพราะว่ากำลังมันฟังเหมือนมันมี ing ข้างหลังและ continuous tense ต้องใช้ ing ตลอด มันไม่มีหนึ่งสิ่งที่ไม่ใช่ ing นะคะหนึ่งครั้งที่ไม่ใช่ ing สมมติว่าแคทบอกว่า I teach English ฉันสอนภาษาอังกฤษ อันนี้เป็น present tense นะคะ แต่ถ้าแคทบอกว่า I am teaching English มันคือว่าฉันกำลังสอนภาษาอังกฤษ มันเป็นสิ่งที่กำลังทำนะคะ I am reading a book. I am watching TV. I am playing sports, playing football เราจะไม่บอกว่า playing sports, playing football นะคะ I am ing และสิ่งที่คุณทำแต่จำไว้นะคะ เราใช้ am, is, are ได้ so I am แต่ he, she is, they are, we are ถ้ามากกว่าหนึ่งคนมันต้องเป็น we, they are ถ้า he, she ต้องเป็น is และถ้า I ต้องเป็น am. I am eating dinner. He is eating dinner. They are eating dinner. มันเป็นสิ่งที่กำลังทำตอนนี้นะคะ ปัจจุบัน present tense คือปัจจุบัน Past continuous, past continuous. Was, were, ing. Was I, he, she, were, they, we. โอเคนะคะ I was teaching English มันคือว่าไม่ใช่ตอนนี้แต่ฉันโอ้มันพูดยากภาษาไทย ฉันกำลังสอนภาษาอังกฤษเมื่อวาน They were watching TV. เราไม่ต้องใช้คำว่าเมื่อวาน yesterday นะคะ เพราะว่าที่เราแต่งประโยคแบบนี้เราเข้าใจแล้วมันเป็นเมื่อวาน มันเป็นเมื่อก่อน มันเป็น past tense อดีตนะคะ แต่ใช้ yesterday ก็ได้นะคะ They were watching TV yesterday. They were watching TV yesterday. เขากำลังดูทีวีเมื่อวาน แล้วว่า they were watching TV at 8 p.m. ฉันไม่รู้มันเป็น yesterday เมื่อวาน แต่เพราะว่าคุณแต่งประโยคแบบนี้ ฉันจะเข้าใจว่ามันไม่ใช่ตอนนี้ มันเป็นอดีตนะคะ แล้วทำไมเราจะใช้อันนี้ ทำไมเราจะใช้ past continuous เพราะว่าเราอยากแสดงว่าเราอยากอธิบายว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนกำลังเกิดขึ้นเมื่อก่อนเวลาเราใช้ past continuous นะคะ มันเพราะว่าเรากำลังเล่าเรื่องให้ฟัง สมมติว่าแคทบอกว่า Yesterday I was watching TV and my phone rang. ฉันกำลังดูทีวีและมีคนโทรหาในโทรศัพท์ เราจะใช้ past continuous เวลาอะไรเกิดขึ้น เวลาสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น และอันนี้เกิดขึ้นด้วย He was walking to school when it started raining. เราเข้าใจว่าอันนี้เมื่อก่อนอดีต เขากำลังเดินไปโรงเรียนและฝนมันตก She was teaching English when the student ran out the room. เธอกำลังสอนภาษาอังกฤษเมื่อก่อนอดีต เมื่อนักเรียนวิ่งออกจากห้อง เราไม่รู้ทำไม แต่เราเข้าใจว่าอันนี้กำลังเกิดขึ้น แต่มันหยุดเกิดขึ้น เพราะว่าอันนี้เกิดขึ้นไปด้วย และ future continuous นะคะ future continuous เพราะว่ามันเป็น future เราต้องใช้คำว่า will ใช่ไหมคะ จะ will กับ ing นะคะ อันนี้คือว่ามันจะเกิดขึ้นในเวลาในอนาคตนะคะ ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ใช่อดีต ในอนาคต แต่มันยังไม่เกิดขึ้น สมมติว่าแคทบอกว่า I will go to school อันนี้ไม่กำลังเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่จะทำ I will go to school ฉันจะไปโรงเรียน แต่ถ้าฉันบอกว่า I will be going to school at 7 a.m. มันคือว่าตอนเวลาอันนี้ในอนาคต ฉันจะกำลังทำอันนี้ ฉันน่าจะรับโทรศัพท์ไม่ได้ เพราะว่าฉันกำลังทำอันนี้ในอนาคต ถ้าเพื่อนบอกว่า อยากไปกินเหล้ากันวันศุกร์ไหมคะ อยากไปกินคาเฟ่กันวันศุกร์ไหมคะ แล้วคุณตอบว่า I will be working.
คือว่าฉันไม่ว่างเพราะว่าอันนี้กำลังเกิดขึ้น งานของฉัน วันศุกร์กำลังเกิดขึ้น ฉันไม่ว่าง I will be studying at 10 p.m. มันเป็นสิ่งที่ฉันจะทำในอนาคต แต่เราไม่พูดถึงแค่ I will study เราพูดถึงสิ่งที่ฉันกำลังทำตอนเวลาอันนั้นนะคะ She will be working all day tomorrow. He will be playing football on Saturday. The teacher will be teaching in a new school next week. เวลาเราใช้ continuous นะคะ มันเพราะว่าเรากำลังเล่าเรื่องให้ฟัง แล้วว่าเหตุผลที่เราไม่ได้ทำอันนี้ คือว่าถ้าเพื่อนถามแคทว่าทำไมคุณถึงหยุดทำงาน marketing เมื่อก่อนแคททำงาน marketing ในลอนดอนนะคะ ฉันไม่อยากบอกว่าเพราะว่าอันนี้ ฉันอยากเล่าเรื่องให้ฟังใช่ไหม แคทอาจจะบอกว่า เพราะว่าฉันกำลังทำแบบนี้และอันนี้เกิดขึ้น แบบนี้นะคะ เราจะใช้ continuous I was working in marketing when this happened. แล้วว่าเพื่อนอยากถามว่าว่างวันศุกร์ไหม แล้วคุณไม่อยากบอกว่าไม่ฉันไม่ว่าง คุณอยากอธิบายอะไรจะเกิดขึ้น เหตุผลที่คุณไม่ว่าง แคทจะใส่ลิงก์นะคะ ให้ทุกคนฝึกทำได้นะคะ แคทไม่แน่ใจแคทอธิบายเก่งไหม เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาของฉันนะคะ ฉันไม่แน่ใจมันเข้าใจง่ายไหม รู้สึกว่าฉันอธิบายง่ายที่สุดแล้ว แต่ถ้ามีคำถามถามฉันได้นะคะ ฉันรู้บางครั้งฉันอธิบายไม่เก่ง Continuous tense นะคะ เวลาเราใช้ continuous tense มันทำให้เราดูธรรมชาติมากกว่า ถ้าฉันบอกว่าฉันจะ ฉันเคย ฉันกำลังเสมอ มันดูแบบไม่ธรรมชาติ แต่ถ้าบางครั้งเราใช้ continuous tense ได้ I am watching, I am doing, I am going มันดูธรรมชาติมากกว่านะคะ โอเค จะใส่ exercise ในคอมเมนต์นะคะ ให้ทุกคนลองดู และแคทจะแก้ไขให้ โอเค คลิปแบบนี้มันช่วยไหมคะ ฉันไม่แน่ใจมันช่วย แต่ขอให้มันช่วย โอเคทุกคน เจอกันครั้งต่อไป บ๊ายบาย.